สวัสดีค่ะ พบกับรุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้พามาชมนี่นะคะ DBL XLS นะคะ รุ่นขายดีรุ่นยอดนิยม รุ่นกระบะที่แบบ 4 ประตูนะคะ สุดคุ้มของเรานะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะคะ ชุดแต่งเต็มคันแบบนี้นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ ขับเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะคะอ่ะแล้วก็ตัวนี้ก็ 170 แรงม้าพอไหมพอเนาะอ่ะ405 แรงบิดนะคะ 6 สปีดอัตโนมัตินะคะ สายลุยนะคะ สายแบบออฟโรดแนะนำคันนี้เลยนะคะ ใส่มาเต็มคันอย่างที่บอกเลยนะคะ ชุดแต่ง Raptor นะคะ แม็กขอบ 18 นะคะ ด้านในเราก็ใส่เบาะหนังด้านท้ายเราก็ใส่ไฟ LED เพิ่มเข้ามานะคะไป เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไฟเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นทรง C-clamp ไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ LED นะคะ สีขาวนะคะ ไฟ daytime ส่องสว่างกลางวันนั่นเองนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าหล่อนะคะ ใส่ครอบไฟมายิ่งโดดเด่นเข้าไปเลยนะคะ ใครอยากจะได้เป็นไฟ Matrix LED ตอนนี้ทำได้แล้วนะ อันนี้แนะนำเป็นทางเลือกให้นะคะ เมื่อเช้ามีลูกค้าทักเข้ามาถามอยู่นะคะ ก็อยากจะใส่เป็นไฟหน้าเป็น Matrix ไฟลูกแก้ว 2 ลูกนะคะอ่ะไป ต่อเลยนะคะสำหรับตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นฟอนต์ FORD ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็เลือกสีได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทาดำนั่นเองนะคะ ไฟ LED สีส้ม 3 จุดใช้งานได้จริงนะคะ ตัวรังผึ้งค่ะ ตกแต่งเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องค่ะ ตัวนี้เป็นพัดลมหน้าเครื่องนะคะ ตัวใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็ระบายความร้อนได้ดีมากๆ วิ่งระยะไกลอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ช่วงล่างของเราก็เป็น twin tube นะคะ ยังเป็น twin tube แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังด้วย ไฟตัดหมอกนะคะ ที่ลุงบอกไปนะคะ ในรุ่นนี้ยังเป็นไฟสีส้มนะ ถ้าใครอยากได้ไฟสีขาวก็เปลี่ยนได้นะคะ ไหนและนี่นะคะ ชุดแต่งนะคะ Raptor นะคะ ได้มาทั้งเซตแบบนี้ กระจังนะคะ สเกิร์ตแล้วก็ซุ้มนะคะ ตัวนี้ก็ตกแต่งเป็นสีดำเขาเรียกอะไรนะดำด้านนะคะ ใครอยากได้ดำเงาก็แต่งเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีเพิ่มเติมเข้ามาก็เป็นสีเทานะคะ เทาอ่อนๆนะคะ สำหรับด้านล่างมีห่วงลากจูงให้1ห่วงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบาย อินเตอร์คูลเลอร์นะคะ มาหมดหรือยังด้านหน้า เดี๋ยวดูก่อนไปเดี๋ยวเราไปดูแม็กและยางด้านนู้นกันไปค่ะ ฝากระโปรงนะคะ นี่ลืมบอกไปว่าเขาจะมีแบบเขาเรียกอะไรนะ aerodynamic นะหรือว่าเส้นสายที่แบบใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้ช่วยลู่ลมนะคะ ขับระยะไกลนะคะสำหรับซุ้มล้อเข้าเซตมานะคะ ตัวนี้ก็ ถ้ามองดีๆก็จะขนาดใหญ่อยู่นะ จริงๆประมาณ 6 นิ้วนะคะอ่ะแม็กและยางค่ะ ให้มาเป็นตัวยางดิซินติแบบนี้ยาง RT นะคะ ก็เหมาะสำหรับตะกุยตะกายนะคะ ดูดอกยางเขานะคะ จะมีความลึกเป็นพิเศษหนาเป็นพิเศษใหญ่เป็นพิเศษนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 นะคะทับ65 R18 นั่นเองนะคะแม็กนะคะจะเป็นสีดำเขากวางแบบนี้นะคะ ลายแวมไพร์นั่นเองนะคะ ช่วงล่างอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ เป็น twin tube นะคะ หน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะคะ ตัวนี้ก็จะมีปีกนกอิสระ 2 ชั้นนะคะ เสริมเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แก้มข้างค่ะเป็น single turbo นะคะ ระบายความร้อนได้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะนี่นะคะ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวค่ะเป็น LED สีส้มนะคะ กระจกตัดขอบบานใหญ่นะคะ บันไดนะคะมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นตัวใหม่ Next Gen แล้วแหละนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ ตัวนี้ก็เหยียบถนัดเท้าค่ะ เบ้ามือจับนะคะ ใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ฟิล์มติดเป็นเซรามิกให้นะคะ แล้วก็กันสาดติดให้เรียบร้อยนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างสามารถเลือกลายได้เองนะคะ นี่ลูกค้าก็ออกแบบมาแบบนี้เลยถึงท้ายนะคะ มีคำว่า Ranger ให้ด้วยนะคะฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็ปลดล็อกรถนะคะ แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ เติมดีเซลนะคะนี่นะคะ ถัง 80 ลิตรนะคะ ปกติไม่ค่อยได้บอกนะคะ นี่บอกไว้หน่อยละกันเนาะ ขอบกระบะตรงนี้เปิดใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้ก็กันรอยกันลื่นนะคะ ช่วงล่างค่ะจะเป็นที่เรามองเข้าไปเห็นนะคะนี่นะคะ จะเป็นโช้คนะคะกับแชสซีเห็นไหมคะคานใหญ่ๆนั่นคือแชสซีนะคะ ตัวตั้งๆนี่คือโช้คนะคะ แล้วก็แหนบแผ่นบาง4เส้นนะคะ ตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ 1.3 ตันขึ้นไปอ่ะก็เยอะอยู่นะ เป็นตันๆก็คือเป็นพันโลเลยนะนะคะ ด้านหลังค่ะ ตรงนี้ก็จะมีบันไดนะคะ ที่รองรับน้ำหนักได้มากกว่า100กิโลนะคะ ก็ปีนขึ้นไปได้นะคะ ไม่ต้องมาเหยียบตรงล้อแม็กนะคะ มันลื่นเนาะสำหรับไฟท้ายอย่าเพิ่งตกใจ รุ่นนี้ไม่ได้มาแบบนี้ <laughs> แต่ว่าเราเปลี่ยนให้นะคะ เป็นไฟท้าย LED แบบนี้ให้นะคะ ปีกผีเสื้อนะคะ ใส่ครอบไฟเข้ามาตรงรุ่นเลยนะคะ ทุกชิ้นทุกอันที่เราใส่เข้ามาเรามีรับประกันให้ 1 ปีจากวิริยะนั่นเองนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายนะคะ หรือว่ากาบท้ายนะคะ เป็นเข้าเซตกันกับด้านหน้านะคะ สีดำนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เว้าโลโก้ค่ะ มีกล้องกะระยะจอดนะคะ ใส่อะคริลิกมาเรียบร้อยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้ กันชนท้ายนี่นะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นกระบะ liner ของแท้นะคะ แต่ว่ามีของอยู่เต็มเลยนะคะ ของที่เราเปลี่ยนเราก็คือลูกค้าไปให้ครบเซตเลยนะคะ ตัวนี้กว้างลึกและยาวนะคะสำหรับกระบะของ Ford นะคะ ถ้าเทียบกับค่ายอื่นเราบอกเลยว่าตอบโจทย์มากเลยนะ <laughs> ไปดูด้านในกันค่ะ สำหรับด้านในนะคะ เปลี่ยนมุมนิดนึง ลุงก็รีวิวจากฝั่งนี้ไปเยอะแล้วจะไม่เห็นหน้าคนนะคะ บางคนก็อยากจะเห็นหน้าลุงเมาส์มอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> โอเคหยอกนะคะอ่ะเบาะหนังก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่เข้ามาให้เป็นสีดำนะคะ เดินด้ายสีเทานะคะ ใครชอบแบบนี้ก็ใส่แบบนี้ ใครอยากได้เป็นสีแดงก็จัดมานะคะ สีครีมนะคะ สี แล้วแต่ลูกค้าชอบดีกว่านะคะ ก็เลือกได้นะคะ ก็สีพิเศษก็จะใช้เวลาตัดนานนิดนึงนะคะ สั่งตัดพิเศษเลยนะคะแอร์แบ็กมี 6 จุดใช้งานได้ปกติเลยค่ะอ่ะสำหรับกลับไปที่คอนโซลนะคะ คอนโซลก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านๆนิดนึงนะคะ ตัดสีเทาแลมโบนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ ตรงช่องแอร์นะคะ หน้าจอนะคะจะเป็น 10.1 นิ้ว Sync 4นะคะ สามารถโหลด Ford Pass ใช้งานสั่งงานผ่านมือถือได้ เกียร์ออโต้แบบเนี้ย เราสามารถสตาร์ทรถ warm เครื่องนะคะ เช็คพิกัดรถอะไรได้หมดเลยนะคะ เป็นภาษาไทยเห็นไหมใช้งานง่ายมากนะคะแอร์นะคะ วิทยุนะคะ พัดลมนะคะ นี่ก็ปุ่มฉุกเฉินนะคะอากาศหมุนเวียนในรถ ตัวนี้ก็จะมีช่องให้เสียบไฟมี 2 ช่องนะคะ Type A และ Type C นะคะ โหมดการขับขี่ 4 โหมดค่ะ หัวเกียร์นะคะ 6 speed แบบสั้นนี่ไหมคะเข้าเกียร์ง่าย แล้วก็เบรกมือนะคะ เป็นคันโยกนะคะ ช่องวางแก้ว ตรงนี้เปิดใช้งานได้นะคะ วางแขนได้เปิดใช้งานได้ ในนี้มีช่องชาร์จไฟให้ ถ้าแบตเขาเรียกอะไรนะ กุญแจนะคะ กุญแจนี่ กุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นรีโมทแต่เป็นแบบไขแบบนี้นะคะ1ดอกให้นะคะ แล้วก็อีกดอกเป็นกุญแจสำรองแบบไขเลยนะคะ ถ้ากุญแจแบตหมดนะคะ วางชาร์จได้นะคะ วางไม่ได้วางชาร์จ วางเพื่อที่จะสตาร์ทรถนะคะนี่นะคะ ปิดไว้ก่อน พวงมาลัยค่ะ ขยับมาที่พวงมาลัยแล้วก็เปิดเหมือนเดิม พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับได้4ระดับนะคะ ก็จะมีไหนแล้วนี่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ยกขึ้นยกลงได้เลยนะคะ4ระดับนะคะ แล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ขนาด8นิ้วเป็นภาพสีภาษาไทยเหมือนกันแจ้งการใช้งานรถนะคะ เลขกิโลไมล์นะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ความร้อนนะคะ ประตูไม่ปิดเข็มขัดไม่คาดนะคะรายละเอียดลึกๆมีให้หมดเลยนะคะ หน้าจอนะคะ สามารถตั้งค่าตรงนี้เซตค่าตรงนี้ได้เลยนะคะ อะไรอีกนะแผงไฟนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่โหมด A หรือว่า auto นั่นเองนะคะ คือเปิดปิด auto นะคะ แผงประตูนะคะ ตัวนี้ก็เลนนะคะ ปรับเลนไฟฟ้านะคะ แต่ว่าปรับพับมือนะในรุ่น XLS ค่ะ ไปค่ะ สำหรับโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ 0% ก็ยังมีให้ยังให้อยู่นะคะ กัดฟันให้ไม่ใช่ ยังให้นะคะ ดอกเบี้ย 0% นะคะ ตอนนี้ขยับมาจาก 20 ดาว 20 เป็นดาว 25% นะคะ แล้วก็ผ่อน 48 งวดนะคะ ได้ดอกเบี้ย 0% สำหรับลูกค้าที่อยากผ่อนระยะยาวกว่านี้ 7 ปี 8 ปีนะคะ ก็สูงสุดได้ 7 ปีนะคะ ไม่ใช่ 8 ปี 7 ปี 84 งวดนะคะ ก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษลดลงมานะคะ แต่ถ้าลูกค้าเลือกดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ลูกค้าจะได้ชุดแต่ง นะคะ หรือว่าส่วนลดลดหลั่นลงมาจากลูกค้าที่เลือกเป็นดอกเบี้ยปกติตามตารางนะคะอ่ะชุดแต่งอยากได้อะไรก็ทักเข้ามา inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ด้านล่างนะคะ 0611698999 ค่ะ แล้วก็ลุงก็ฝาก DBL XLS คันนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าก็ฝากกด Subscribe ทุกคลิปนะคะ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ได้นะคะ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงแล้วกันสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะคะ แล้วก็เอารถไปใช้งานหรือไปแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ส่งคลิปน่ารักน่ารักมาได้นะ เดี๋ยวมีของรางวัลสัมมนาคุณให้นะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ